เหรียญทองคำเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจ และมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่มีการสร้างฐานใหม่ อย่างน่าสนใจมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองคำเปลี่ยนแปลง และมีแนวทางการลงทุนอย่างไรบ้าง กลยุทธ์การลงทุนและการสร้างฐานใหม่ ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เวลา 11:46 น.ทองคำกำลังอยู่ในช่วงการสร้างฐานใหม่แบบ Sideway ซึ่งเป็นการสร้างฐานใหม่ระหว่างแนวรับและแนวต้านทำให้ราคาทองคำอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์นี้มีแนวรับอยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 63,000 บาท และแนวต้านอยู่ที่ 4,200 ดอลลาร์หรือประมาณ 65,000 บาท ข่าวและสิ่งที่กระตุ้นให้ราคาทองคำเปลี่ยนแปลง ในระยะสั้นทองคำกำลังอยู่ในช่วงการสร้างฐานใหม่ แต่มีสิ่งต่างๆ ที่กระตุ้นให้ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงตัวอย่างเช่น การประกาศคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรัสเซียโดยสหรัฐอเมริกาและยุโรปทำให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นกว่า 5% และกระตุ้นความกังวลต่อเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้ทองคำกลับมาน่าสนใจเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง Inflation Hedge วิเคราะห์ทองคำและการเปลี่ยนแปลงของตลาดการเงิน อย่างไรก็ตามตลาดการเงินโดยรวมก็ได้รับแรงหนุน จากความคาดหวังเชิงบวกทำให้ตลาดหุ้นโลกกลับมาในโหมด Risk On ซึ่งทำให้นักลงทุนย้ายเงินจากสินทรัพย์ปลอดภัยไปยังสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งอาจกดดันราคาทองคำในระยะสั้นอีกทั้งตลาดยังรอการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐอเมริกาในคืนนี้ หากออกมาสูงกว่าคาด อาจทำให้ดอลลาร์แข็งค่าและบอนด์ยิลด์ปรับขึ้น ต่อเป็นลบต่อทองคำในเชิงเทคนิค กลยุทธ์การลงทุนในระยะยาวและการสร้างฐานใหม่ ในมุมมองทางเทคนิคทองคำมีแนวโน้มสร้างฐานในกรอบ 4,000 4200 ดอลลาร์ก่อนจะเลือกทิศทางใหม่ หากราคาหลุดแนวรับ 4,000 ดอลลาร์มีโอกาสย่อต่อได้ถึง 3,800 ดอลลาร์ แต่หากพิจารณาภาพรวมระยะยาวการอ่อนตัวลงของทองคำอาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสม เพื่อรอการกลับตัวขึ้นในรอบถัดไป แต่นี่เป็นการวิเคราะห์และแนวทางเท่านั้นการลงทุนมีความเสี่ยง จึงต้องพิจารณาอย่างละเอียดก่อนการลงทุน และอย่าลืมติดตามข่าวสารและการเปลี่ยนแปลงของตลาดการเงิน เพื่อให้สามารถตัดสินใจในการลงทุนอย่างถูกต้อง คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าทองคำจะเลือกทิศทางไปทางไหนในรอบถัดไป คุณมีแนวทางการลงทุนในการเก็บสะสมทองคำอย่างไรบ้าง มาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันเพิ่มเติม ในกลุ่มลงทุนทองคำนะครับค่ะ